สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับเปิ้ล Buddy Home อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเราอยู่กันที่โครงการลุมพินีร่มเกล้าสุวรรณภูมิค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ไปค่ะ ภายในโครงการมีอาคารพักอาศัยทั้งหมด เจ็ด อาคาร หนึ่ง อาคารที่จอดรถ ด้านหน้ามี เซเว่นอีเลฟเว่น และแต่ละอาคารมีตู้กดน้ำด้วยนะคะ มีฟิตเนสและห้องสมุดห้องเด็กเล่นอยู่ที่อาคาร บี หนึ่ง ค่ะ ห้องนี้ค่ะเพื่อนๆจะอยู่ที่อาคาร บี สอง ชั้น หก นะคะ จะมีขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรค่ะ เป็นแบบสตูดิโอเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบห้องแบบโล่งๆกว้างๆเลยนะคะ โดยที่แบ่งห้องเป็นสัดส่วนไว้ให้แล้วนะคะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นชั้นวางทีวีแบบ built-in นะคะ และมีโซฟา มีกรอบรูป แล้วก็มีพรมไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เพื่อนๆสามารถนั่งแต่งหน้าหรือว่านั่งทำงานได้เลย ก็จะมีกระจกแล้วก็ตกแต่งผนังแบบลายเส้นทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นค่ะ ส่วนที่นอนนะคะจะเป็นที่นอนที่ให้มาใหม่เลยค่ะ ขนาด ห้า ฟุตค่ะ และมีผ้าม่านค่ะ เป็นแบบ สอง ชั้นที่กันแสง ยู วี ด้วยนะคะ และมีตู้เสื้อผ้าใหม่เนาะ แล้วมีแอร์ค่ะ หนึ่งตัว อ๋อ ลืมบอกเพื่อนๆค่ะว่ามีวอลเปเปอร์ให้ทั้งห้องเลยนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นครัวที่มีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับคนยุคใหม่เนาะที่ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ แต่ว่ามีที่ล้างจานไว้ให้ด้วย แล้วก็มีตู้เย็นแบบสองประตูนะคะ ส่วนห้องน้ำค่ะ มาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำค่ะเป็นขนาดมาตรฐานของลุมพินีนะคะ ที่แบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเรียบร้อยค่ะ ส่วนอุปกรณ์ห้องน้ำนะคะ ก็มีเปลี่ยนให้หมดแล้วนะคะ ไปดูที่ระเบียงกันนะคะ ระเบียงห้องนี้ค่ะ จะเป็นระเบียงทางทิศใต้ที่มีลมเย็นๆ แล้วก็วิวโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ สรุปกันนะคะว่าห้องนี้เพื่อนๆได้อะไรบ้าง ก็คือได้ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พูดมาเมื่อข้างต้นนี้ค่ะ ห้องนี้ค่ะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท จะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ขึ้นอยู่กับอายุของเพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ และสามารถเข้าร่วมโครงการบ้านล้านหลังของธอส.ได้ด้วยเลยนะคะ ก็เพียงเพื่อนๆมีเงินเดือนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาท หรือจะกู้ร่วมก็ได้นะคะ หรือถ้าใครยังไม่แน่ใจก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ ไลน์ แอท Buddy Home หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก สอง สอง แปด เก้า เจ็ด ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย